หลายครั้งในชีวิตหรือว่าบางครั้งในชีวิตไหมพี่ใช้คำว่าหลายครั้งหรือบางครั้งเพราะอะไรเพราะว่า ใครหลายคนคุ้นเคยมากกับการที่จะต้องเสีย ใครบางคนไปเสมอเช่นประสบการณ์ในชีวิตของใครบางคนบอกว่า วันนี้เขากลับมา สมาชิกครอบครัวหรือคนที่เรารัก ได้สักพักหนึ่งเขาก็ต้องหายไปอีกเขาก็ต้องไปอีกหลายๆเดือนไปอีกหลายๆสัปดาห์ เนาะ มันเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะนะคะนะ พี่กี้ชวนนะ เดี๋ยวพี่กี้อาจจะชวนนะคะเดี๋ยวน้องโฟอาจจะมานั่งอยู่ใกล้ๆกับมินนี่สักครู่หนึ่งนะคะ พี่กี้อาจจะชวนเพื่อนๆนะคะนะ นั่งใกล้ๆกันสักหน่อยหนึ่งนะคะนะ มันจะไม่ได้ง่ายนะมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ง่ายนะคะ มันไม่ได้ง่ายนะ นะคะนะ มันไม่ได้ง่าย นะคะ เดี๋ยวพี่นิกกี้อาจจะรบกวนน้องแพมมี่ช่วยหยิบน้ำให้สักขวดหนึ่งได้ไหมคะ นะคะ ขอบคุณมากนะคะแพนนี่นะ พี่นิกกี้ขออนุญาตนะคะนะเดี๋ยวเราจะตั้งเอาไว้ก่อนนะคะ โอเค นะ พี่กี้ชวนให้ความรู้สึกพวกนี้ค่ะมันออกมานะ มันโอเคมันโอเค มันโอเค มันโอเคมากๆเลย
I know.